สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้กับมาพลอยแอดมินนะครับ ในตอนเย็นๆของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับให้มาขอตำลาวกับปู่องค์ดำนะครับ ตอนนี้แอดมินก็ วิ่งไปซื้อผลไม้นะครับแลนไปซื้อผลไม้มาถวายให้กับปู่นะครับ เพราะว่าแอดมินตั้งใจไว้นะครับ ว่าจะซื้อผลไม้ให้ใหม่นะครับ ครับคุณได้เข้ามากับสาธุด้วยครับเด้อโดยปกตินะครับแอดมินจะขอ ขอพรปู่นะครับ ตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ แต่ เอฟ ซี เพิ่น บอกว่านะครับ ให้ไปขอแนวทางตำลาวกับปู่องค์ดำให้หน่อยนะครับ แอดมินก็ได้ทำตามมันด้วยครับเด้อ ที เอฟ ซี นะครับที่ได้บอกมานะครับ นี่ก็เปลี่ยนผลไม้ให้ปู่ใหม่นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ ปู่ ขอไปตำลาวมื้อนี้เด้อปู่เด้อเขียนใส่ธูปให้คือเก่านะครับ อยู่กับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวให้ปู่จุดถ่ายจุดธูปให้ด่วนๆนะครับมื้อนี้เพราะว่าจะไปตำลาวเด้อปู่เด้อ ตำลาวเย็นนี้นะครับ เอาชัดๆเด้อปู่เด้อมื้อนี้ก็เปลี่ยนผลไม้ให้ใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับ กล้วยก็งามๆปู่ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ ปู่เพิ่นเขียนให้สี่หนึ่งหกนะครับ ผลรางวัลออกนะครับ มันเป็น สี่ แปดหนึ่งนะครับ ก็บ่โชคดีนะครับเด้อ มันผิดตัวหนึ่งนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอให้ปู่เขียนให้สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ กล้วยงามๆนะครับนี่ ซื้อมาถวายให้ปู่นะครับ มารอลุ้นตัวแรกนะครับ ปูไปตำลาวมื้อนี้เด้อปูเด้ออย่าจำวันที่ผิดเด้อปูเด้อ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่องค์ดำไปตำลาววันนี้นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับเมื่อวานเป็นวันพระนะครับ แอดมินก็เลยตั้งใจนะครับขอรัฐบาลไทยกับปู่องค์ดำนะครับ ปู่มันก็เขียนให้ด้วยครับเด้อเป็นตัวเลขนะครับห้าเจ็ดหกนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันดีนะครับเป็นวันพระนะครับแอดมินก็ได้ถือโอกาสนะครับ ขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำให้ไปรัฐบาลไทยนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ชอบตัวเลขของปู่องค์ดำนะครับห้าเจ็ดหกนะครับอยากไปตำลาวมื้อนี้ก็เอาไปได้เด้อครับเด้อขอโชคดีนะครับให้ไปตำลาวนะครับโชคดีเพื่อยาวไปรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดหก หกเจ็ดห้านะครับ แอดมินเนี่ยขอตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ เอฟ ซี บอกว่าให้ไปขอกับปู่องค์ดำให้หน่อยนะครับแอดมินก็ได้มาขอด้วยครับเด้อ ได้ไปซื้อผลไม้ มาถวายให้ปู่ทั้งหมดนะครับ สำหรับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับเมื่อเมื่อเช้านะครับแอดมินเนี่ยไปเดินทางไปขอให้นะครับเดินสำหรับตัวเลขแนวทางของลูกแกบกอกแมวของคุณป้ารำนะครับเพิ่นก็เขียนให้สามตัวชัดเจนนะครับ แปด สอง สามนะครับแปด สอง สามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางลูกกอกแมวคุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ กับพิจารณาเด้อครับเด้อ ตัวแรกนะครับปู่เขียนให้นะครับเป็นเลขสามปูสาธุเด้อปูเด้อหาไปตำเล่ามาแรงเด้อปูเด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สองตัวที่สามนะครับ เมื่อวานนะครับ มาขอมาขอกับปูนะครับไปรัฐบาลไทยนะครับปูเป็นเขียนให้ห้าเจ็ดหกนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ จะเอาไปตำเล่ามาแรงนะครับกับพิจารณาเด้อครับเด้อแต่ตอนนี้นะครับ แอดมินก็มาขอตัวเลขแนวทางกับปูองค์ดำนะครับชุดนี้จะไปตำลาวนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญนะครับ ซื้อผลไม้นะครับซื้อธูปซื้อเทียนถวายให้กับปู่องค์ดำนะครับไม่ว่าจะเป็น ของคุณย่าสง่านะครับข้าวเหนียวไก่ย่างให้กับคุณย่าสง่านะครับพร้อมผลไม้นะครับแอดมินก็ไปถวายให้ด้วยครับเด้อแต่สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินไปเดินทางไปหาญาสง่าด้วยครับเด้อ เมื่อวานไปวัดธรรมพี่หลอกนะครับแปลเลขแปลเลขเชือกผีนะครับเมื่อวานนะครับ ก็ได้ตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขสองหกหกนะครับหรือว่าจะหกหกนะครับ ให้ตัดวินวินเอาด้วยครับเด้อสองหกหก สองหกหกและสองหกหกนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ครูบาเพิ่นทำพิธีเอาเชือกผีนะครับ ขอตัวเลขโชคลาภนะครับขอกองเว้นนะครับ ก็ขอให้โชคโชคมั่นหมานนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับ จดไปเลยครับเด้อสองหกหกนะครับสามตัวนะครับสองหกหกนะครับ วันนี้บ่ได้ไปหาญาสง่าเด้อครับเด้อเดี๋ยววันอาทิตย์นะครับ จะเดินทางไปขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณย่าสง่าคนงามสาวซาสาวซาคนงามนะครับรอติดตามเด้อครับเด้อสำหรับตำลาวของคุณย่าสง่าในวันจันทร์นะครับ ปู่เขียนให้แล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับลูกหลานจะได้ซื้อน้ำดื่มซื้อผลไม้ไม่ให้ปู่ไม่นะครับ แต่ตัวเลขนะครับ ปู่บนเขียนให้ชัดเจนนะครับเป็น เลขสามนะครับเป็นเลขสามนะครับ เป็นบรรยากาศอยู่ตรงไฮตรงหน้าด้วยครับแล้ว ตัวที่สองนะครับ ปูเขียนให้ยังบ่หมดนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับแต่ว่าตัวแรกเพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับเด้อเป็นเลขสามนะครับตัวแรกเป็นเลขสามนะครับ เอาเด้อปูเด้อไปแบบด่วนๆเด้อให้ไปตำลาวแบบด่วนๆมื้อนี้เด้อปูเด้อ ในวันศุกร์นะครับปกตินะครับปูเพิ่นจะให้โชคให้ลาภนะครับในวันศุกร์นะครับกับพิจารณาเด้อครับเด้อเผื่อโชคดีนะครับมีโชคลาภนะครับ ได้ร่วมทำบุญนะครับซื้อน้ำซื้อผลไม้มาถวายให้กับทางปู่นะครับ อ่ะปู่เพิ่นก็เขียนให้ชัดเจนนะครับเด้อตัวแรกเป็นเลขสามนะครับตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับ มารอลุ้นนะครับตัวที่สาม ปู่องค์ดำเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ สาธุเด้อปูเด้อขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับวันนี้นะครับ ผู้ใดได้กำเงินพันก็ขอให้ได้กำเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางขององค์ปู่ดำนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับแอดมินจะย้ำอีกที่หนึ่งเด้อครับเด้อปู่ดำนะครับเพิ่นเขียนให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานเป็นวันพระนะครับแอดมินเลยมาขอเป็นรัฐบาลไทยนะครับเผื่อโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อครับเด้อปู่เพิ่นเขียนให้นะครับห้าเจ็ดหกนะครับห้าเจ็ดหก หกเจ็ดห้านะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของปู่องค์ดำนะครับ มื้อนี้ปู่กำลังเขียนให้นะครับไปตามล่าวมือแรงเด้อครับเด้อไปตามล่าวมือแรงนะครับสาม ศูนย์ หกนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ แต่ปู่เพิ่นก็เขียนให้ชัดเจนนะครับ บ่เป็นปริศนาเด้อครับเด้อมื้อนี้ เขียนให้ชัดๆนะครับ สาธุสาธุเด้อปูเด้อปูเขียนให้ชัดมากนะครับ วันนี้นะครับ ปูเป็นเขียนให้นะครับสามศูนย์หก หกศูนย์สามนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ ในวันศุกร์นี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็ขอมีโชคด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะสรุปตัวเลขนะครับ ของปู่องค์ดำนะครับ สามศูนย์หก หกศูนย์สาม นะครับสำหรับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ วันนี้นะครับแอดมินได้ไปตามให้นะครับ เป็นตัวเลข แปดสามสอง นะครับ แปดสามสอง แปดสองสาม นะครับ แปดสองสาม นะครับ เป็น แปดสองสาม ด้วยครับเด้อสำหรับลูกกอกแมวนะครับ ก็อย่าลืมตัดวินวินสองตัวนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ย้ำรัฐบาลไทยของปู่องค์ดำนะครับ ให้ไปยิบจับลอตเตอรี่ไปด้วยครับเด้อปู่องค์ดำเขียนให้นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ห้าเจ็ดหก หกเจ็ดห้า นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอโชคดี มีโชคลาภนะครับตำลาวปู่องค์ดำลูกกอกแมวของคุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ